การแสดงรอบกองไฟหรือการชุมนุมรอบกองไฟในค่ำคืนนี้
ใช่ก็เลยมาศึกษา
พี่น้องลูกเสือ
เพื่อตัวเองเอาไปสอน
ถ้าได้ยินเสียงหรือได้เห็นไฟที่อยู่เบื้องหน้าท่านประธานโหมขึ้น
บรรยาย
พี่น้องลูกเสือช่วยกันโหมไฟ ฟูดังๆ3 ครั้งถูกต้องไหมครับ ฟูไม่ใช่ฮู
ดูหน้าลำโพงอะโคตรไม่ค่อยได้ยิน
นะ สามครั้งดังๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มในส่วนของพิธีการ นะครับเราก็จะเริ่มในส่วนของพิธีการอันไหนที่เป็นเพลงที่พวกเราร้องได้เราก็ช่วยกันร้องแล้วก็ปรบมือถ้าอยากสนุกแบบเมื่อสักครู่นี้ใครอยากสนุกแบบเมื่อสักครู่นี้ยกมือ พี่น้องลูกเสือยุวกาชาดทั้งหมดตรง
ยืนตรงครับยืนตรงไม่ต้องพูดอะไรนะ
เราพยายามทำการนามาลัยพวงงามเราพยายามทำการส่งมาให้ท่านผู้เป็นประธานนั้นนา หากไม่ถูกใจต้องขออภัยมันนี่เอาสุดฝีมือแค่นี้เอาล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 าสุดฝีมือแค่นี้อยากทำให้ดีต้องมีเวลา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 แห่เอ้ยแห่ไปแห่รอบกองไฟเวียนขวามือเราแห่เอ้ยแห่ไปแห่รอบกองไฟเวียนขวามือเราเธอถึงของยาวสนุกเกี่ยวก้าวหนักหนา หากแม้บังเอิญมาลัยได้เดินผ่านไปก็ออกมาลำก็หน่อยไปไล่เอาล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 าก็ลำก็หน่อยไปไล่เพื่อเป็นแรงใจคนแห่มาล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 าแห่เอ๋ยแห่ไปแห่รอบกองไฟสามรอบพอดีแห่เอ๋ยแห่ไปแห่รอบกองไฟสามรอบพอดีคนไหนที่มีพวงมาลัยให้มาอีกพุ่มดอกไม้ที่ใช้บรรยายรายการส่งให้ท่านประธานลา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 ส่งให้ท่านประธานจะได้เริ่มงานเฮฮาวงกับพวกเราเพื่อเป็นเกียรติกับวงตระกูลของพี่น้องลูกเสือและยุวกาชาด ท่านใดไม่ออกรอบละ 1,000 ท่านใดออกไม่เป็นไรเราไม่เก็บตังค์บอกเขา ยุ่งเลย พี่น้องลูกเสือยุวกาชาดคนไหนที่ไปโค้งคุณครูผู้ติดตามท่านผู้ปกครองออกมาได้มีรางวัลพิเศษให้ มีคะแนนพิเศษให้เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับเอาใครจะมาโค้งผู้ติดตามเร็วโอ้นั่งเฮ้ยชะเง้อนี่ชะเง้อมาที่ลูกมาครูอยากเต้นลูก
รออยู่รออยู่
ครูก็รออยู่ดนตรีมาแล้วเรียนเชิญ ลอยไปของใครกันแน่โอ้จะพวงมาลัยจะลอยไปของใครกันแน่ รักใครชอบใครจริงแท้เอาให้แน่สักลายอย่ามาลอยตามลมให้ก็ดมดอมสินหอมแล้วนายอย่ามาลอยตามลมให้ก็ดมดอมสินหอมแล้วนายอย่างนั้นจะอายก็ไม่อยากดมแล้วก็ชมทิ้งไปอย่ เป็นหงส์เหินหาวอยากเป็นดาวเลิศลอยวิไลอยากเป็นหงส์เหินหาวอยากเป็นดาวเลิศลอยวิไลอยู่ที่บ้านไม่ชอบใจหนีมาอยู่ค่ายสุขใจจริงเอ้ยเอ้ยโอละนายโอละนายหน่อยเอ้ยถ้าเอ้ยเออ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 โอจะพวงมาลัยจะลอยไปของใครกันแน่ โอจะพวงมาลัยจะลอยไปของใครกันแน่ รักใครชอบใครให้จริงแท้เอาให้แน่สักลายอย่ามาลอยตามลมให้ก็ดมดอมสิ่งหอมแล้วนายอย่ามาลอยตามลมให้ก็ดมดอมสิ่งหอมแล้วนายอย่างนั้นจะอายเขาไม่อยากดมแล้วก็ชมทิ้งไปอยากเป็นหงส์เหินหาวดาวเลิศลอยวิไล
อยากเป็นหงส์เหินหาวอยากเป็นดาวเลิศลอยวิไลอยู่ที่บ้านไม่ชอบใจที่มาอยู่ค่ายสุขใจจริงเอ่ยเอ่ยโอ ละนายโอละนายหน่อยเอ่ย
เออเออเออ
เวียนทางขวาไปทางซ้ายเออเอยให้สามรอบเวียนทางขวาไปทางซ้ายเออเอยได้สามรอบหัวไรมอบให้ท่านประธานเอยเอยโอละนายโอละนายหน่อยเอย
ตามองตา สายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่าหัวใจ รักฉันก็ไม่รักนะหลงฉันก็ไม่หลงฉันอดทนเธอไม่ได้ เธอจะงามวิไล เธอจะงามวิไลเหมือนดอกไม้ที่เธอถือมาเอาเหมือนดอกไม้ที่เธอถือมา ยวนยาเล ยวนยาเลหัวใจว่าเวไม่รู้จะเฮไปหาใครก็ซื้อเปยวนที่ไรย้อนย้อน
จะซื้อไปยวนละที่ใต้ย้อนย้อน
จะเอาน้องนอนละไฟเช้าไฟเย็นนะใกล้แล้วก็มาอีกนิดตลอดชิดชิดแล้วก็มาอีกหน่อยสวรรค์น้อยน้อยอยู่ในวงสองพันลำรูปหล่อแล้วก็เชิญมาเล่นนะเมื่อเย็นแล้วก็เชิญมาลำมองมาในตาหวานฉ่ำมองมาในตาหวานฉ่ำมาลำกับพี่เอ๋ยเจ้าชอมาลีคนดีของพี่ต้องมา ปรบมือ เชียร์คุณครู เห็นไหมเขาบอกว่าคุณครูเนี่ยสุดยอด
ใครร้องได้ช่วยร้องหน่อยเร็ว
ช่วยร้องช่วยร้อง
อยู่วะอยู่วะขออยู่วะขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้โห
ลูกเสือลูกเสือเราต้องให้กำลังใจคุณครูลูกเสือเราขอเสียงหน่อย
กำลังใจเต็มที่ โอ้โหกำลังใจเต็มที่ โอ้โหแปลงร่าง ชอบตรงท่าเด้งนี่แหละโอ้โห อย่ากระพริบตาดูดีๆอย่ากระพริบตา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหเรี่ยวแรงดีมากคุณครู เฮ้ยเฮ้ย เตรียมยาดมยาหม่องนะ เฮ้ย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  เอาปรบมือตามจังหวะเพลงลูกเฮ้ยไปไป เฮ้ยเฮ้ย รู้สึกครูต้องการกำลังใจและครูเหนื่อยแล้วขอเสียงหน่อยแล้ว เติมพลังให้คุณครูหน่อย โอ้โห ยังสะบัดได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แค่นี้นะ ของแท้ ของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ ครับ รูปร่างไม่เป็นอุปสรรค ผิวไหว เฮ้ยจะเฮ้ย นี่ นี่ ของแท้ของแท้
ยกเบาๆลูกยกเบาๆข้างหน้า
แน่จริงสองขา
ฮะเอา ไอ้ผมสีมู กล้าเปล่ากล้าโค้งขอเขตไหมเออเอาแล้วเว้ย งานใหญ่ เดี๋ยวดูของแท้ อันเนี้ยของแท้ ขอเสียงหน่อยเร็ว แต่เพลงนี้ถูกใจ อันนี้ของแท้ของแท้ เฮ้ย ขอเสียงปรบมือ โอ้โห นี่แหละครับ
อันนี้
ที่เขาเรียกว่าของแท้
ของจริง
แท้แท้จริง อย่าดมอย่าดมเตรียมให้คุณครูด้วย อ้าวใครเป็นคนสั่งอะ สั่งไม่ถูกแล้วทีนี้อย่าไปคุยกับแกนะตอนนี้แกคุยไม่รู้เรื่องแล้ว หอบหอบอุ้ยนี่ เป็น